หรือว่าชาวบ้านมาตั้งให้พี่ทหารเขาอะ
อาจจะเป็นไปได้
รู้นะครับทุกคนนะ
เฮ้ย อะไร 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 อะไร
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย ฮะ
เฮ้ย ใครวะนั่นนะแจ็ค
เดินเข้าไปดิ เดินไปดูเลย จี้เลย สมจี้เลย จี้ ตามไปเลย ผมวิ่งตามไปเลย
เห็น
สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ แจ็คนะครับ จากช่องเล่นกับผีนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็ได้กลับมาตรงนี้โลใหม่นะครับ ทุกคนนะ ได้มาที่โลใหม่นะครับ นะ เส้นข้างหลังผมก็จะเป็นเส้นทางนะครับ ทุกคนที่สัญจร ที่ชาวบ้านเนี่ยสัญจรผ่านไปมานะครับนะ เขาไปหาหน่อไม้ไปหาเห็ดกันนะครับ เขาเจอทหารเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับ มืดๆค่ำๆนะครับ นะ ไม่รู้ว่าเป็นดวงวิญญาณอะไรหรือเปล่านะครับนะ ผมกับสมเลยมาพิสูจน์ให้มันรู้ชัดๆไปเลยนะครับ ว่าคืออะไรกันแน่
ครับ นะ สวัสดีครับ ผมชื่อสมนะครับ จากช่องล่าผีบ้านดังนะครับพี่ๆครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ไปติดตามช่องผมก็อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับพี่ๆนะ แล้วก็ในค่ำคืนนี้ผมกับแจ็คก็ได้มาที่โลใหม่นะครับทุกคนครับ รอลุ้นกันเลยนะครับ ว่าในค่ำคืนนี้จะเฮี้ยนแค่ไหนนะครับทุกคน
นะ ไม่รู้ว่าเราทั้งสองคนจะได้เจอหรือเปล่านะครับนะ
ครับผม
ถ้าเจอเนี่ย เดี๋ยวให้สมเนี่ยจัดเต็มให้เลยนะ
จัดเต็มเลย บู๊เลยทุกคนครับ
ทุกคน นะ ถ้าพร้อมแล้วเดินกันเลยครับ ไป
เพราะว่าไฟฉาย
หึ สะดุดอะไรวะสม
เตะหิน
เตะหินเข้าอีก ฮะ ไม่รู้ดิ มันทำไมมันเป็นเนินอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์หรือเปล่า
อะไรนะ
มันเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์หรือเปล่า อย่าส่องไฟเข้ากล้อง นะ ทุกคนดูนะครับ เป็นดินเป็นกองๆนะ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาได้ไงนะครับ ป่าบริเวณแถบนี้ก็น่ากลัวอยู่นะทุกคนนะ ก็เมื่อกี้ได้ยินเสียง ไม่ใช่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนะทุกคน มีลมพัดมานะครับนะ บนภูเขานะ ดังวูบวาบนะครับ นี่มันต้นอะไรวะสม
ต้นเบลอเลยพี่แจ๊ค
ฮะ ต้นใช่จันจุลีป่ะไม่ใช่นะ
นี่ทุกคน ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่จันทบุรี
พวกต้นไม้พวกนี้นะต้นใหญ่ๆเนี่ย
เอ้ยใหญ่มากเลย
เหมือนมีอะไรลี้ลับเนี่ยอยู่ข้างในนะ ไม่รู้ว่าผมคิดอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับ
ไม่ใช่ว่าใหญ่ขนาด
นะ ความรู้สึกผมเนี่ยเหมือน มีอะไรเนี่ยจะอยู่ข้างในอะไรพวกนี้นะ
โอ้โหใหญ่มาก
ถ้าต้นไม้ที่อายุเยอะๆนะครับ เป็นร้อยๆปีนะต้นนี้ไม่ต่ำกว่า60 ปีผมดูแล้ว
กอดสองคนนะแจ๊ค
คนเดียวโอบพอปะ
โหไม่พอ
ลองโอบดูดิ
ไม่พอ ต้องสองคนเลย ต้องสองคนนะทุกคนนะคนเดียวไม่พอนะครับทุกคน เสียงอะไรแจ๊ค
ฮะ
เสียงอะไร
ลองเดินไปดูดู ตรงนี้คล้ายๆกับร่องน้ำร่องห้วยอะไรสักอย่างนะ อาจจะเป็น
ต้นนี้ก็ต้นหรือว่าจะต้น
ฮะ
อะไรนะ
ต้นอะไร
ไม่รู้อ่ะ ต้นอะไรนะเห็นไหม
มีแต่เถาวัลย์เกาะอยู่นะ
ทางนี้ก็
เดินต่อเรื่อยๆนะ สงสัยต้องท้าทายแล้วล่ะสม นะถ้าไม่ท้าทายเนี่ย
ตายแล้วนะ ถ้าไม่
คงจะไม่ได้เจอนะท้าทายหน่อย
จะไม่ได้เจอนะครับ
เนี่ยออกมาทางนี้นะออกมาโล่งๆนะ
ออกไปนู่น
มีจอมปลวกด้วยตรงนี้ จอมปลวก อย่าไปยุ่งนะจอมปลวกนั้นมันมีเจ้าทุ่งเจ้าที่อยู่ข้างในนะ
ถ้าดวงวิญญาณเพ่ยังอยู่ที่นี่เนี่ยก็ปรากฏตัวให้ผมเห็นหน่อยครับ
โอเคนะทุกคนนะ ท้าแบบโหดๆเลยนะครับนะ
อยากจะเจอแล้วอยากจะเจอแล้วครับ
ถ้าเจอเนี่ยไม่วิ่งนะครับ
ถ้าเจอเนี่ยไม่วิ่งนะผมจะตามไปเลยนะก็จะถามว่าเลย ว่าพี่เนี่ย
ต้องการความช่วย
เฮ้ยแจ็คแจ็คแจ็ค แจ็คแจ็ค
ได้ยินครับได้ยิน
แจ็คได้ยินไหม
ได้ยิน
แจ็คได้ยินไหม
ได้ยินครับ โอ้เสียงหมาหอนผม เสียงหมาหอนใหญ่เลย
ขนลุกเลย
เสียงหมาหอนข้างในหมู่บ้านนะ ตรงนี้ก็อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้าน
คนได้ยินไหม
ไม่ไกลนะครับทุกคนนะประมาณ1 กิโลแล้วครับจากบ้านคนนะ
ได้ยินเหมือน ครับ โอ้ยแจ็ค หมาเห่าเลยวะแจ็ค
สมนี่มันเห็ดอะไรวะ มีเห็ดด้วยครับทุกคนตรงนี้
เห็ดด้วยนะครับทุกคน
เห็ดมาวะ นะทุกคนนี่เลย ที่ผมบอกว่าคนเขามาหาเห็ดกันเนี่ยนี่เลยทุกคนดูเลยนะ
ทุกคนครับที่คนเขามาหาเห็ดกันแต่ มันไม่ใช่เห็ดคนนะครับทุกคนนะ
นี่เห็ดพวกนี้กินไม่ได้นะ
กินไม่ได้นะ
แต่เราไม่สนใจเรื่องเห็ดสม เมื่อกี้เนี่ยมันมีเสียงดังมาจากทางนี้
เมื่อกี้เนี่ยผมทักทายเนี่ยรู้สึกว่าเสียงตอกไข่ตรงนี้นะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรแจ็ค
อะไรเอ่ย
อะไรวะ ไปดูไปดูไปดู อะไรวะเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆอย่าวู่วามไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบค่อยๆ เฮ้ยตัวอะไรวะสม
อะไร
ตุ๊กแกมันกระโดดใส่ ใช่ป่ะใช่ตุ๊กแกป่ะ
กิ้งก่ากิ้งก่า
กิ้งก่าอย่าไปจับอย่าไปจับ
กิ้งก่า
อย่าไปจับลอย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 ไป ไปไปไปไม่ใช่คล้ายๆตุ๊กแกเลย
ไม่ใช่ตุ๊กแก
แต่แปลกใจบ้างเมื่อกี้หมาหอน นะไม่รู้ว่า หอนอะไรนะครับ ฮะฮะฮะ
เมื่อกี้เนี่ย ได้ยินเสียงเหมือนอะไรวะ
เสียงอะไร
ดังมาตรงนั้นวะ
เสียงอะไรดังตรงนั้น ค่อยๆเดินไปดู
ลองปิดไฟฉายฟัง
เฮ้ยใครคุยกันวะไอ้สม
แจ็ค
มันมีเสียงคุยกัน
ใช่
เดี๋ยวก่อนทุกคน
ได้ยินเหมือนกันแจ็ค
มันมีเสียงคุยกันครับ
เราฟังดูก่อนเราฟังก่อน ปิดไฟฉายฟัง
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงมอไซค์นี้นะทุกคนนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เป็นอีกเสียงหนึ่งเมื่อกี้ ฮะ
เราปิดไฟฉายฟังก่อนนะ
อะไร อืม
เฮ้ยแจ็ค
คนคุยกันชัดเลย
มันดังมาจากตรงนั้นว่ะแจ็ค นู่นนู่นนู่น มันดังมาตรงนั้นเลย
หมาก็หอนยับเลยนะ ไม่รู้หอนอะไรครับ
อะไรวะ ตาปิดเอาไว้ เฮ้ยแจ็ค
ฮะ
เฮีย
อะไร
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ อะไรวะ
ศาลพระภูมินี่
เฮ้ยศาล
เฮ้ย หรือว่าเขาอาจจะอยู่ในศาลนี้
เห็นปะ ไม่รู้ว่ะ
ที่ชาวบ้านเขาเห็นกันเนี่ย
หรือว่ามันน่าจะเฮี้ยนวะชาวบ้านเลยมาตั้งศาลให้วะแจ็ค
มันอาจเป็นไปได้นะเราไม่ได้ถามประวัติให้มันชัดเจนนะ
ใช่นะครับทุกคนนะ
เราแค่ได้ยินบอกต่อๆกันมาว่าเขาเจอที่นี่ เราก็เลยมานะครับ
มาไปดูแจ็คครับ ใต้ต้นไม้ใหญ่ด้วยแจ็ค อยู่ใต้ต้นไม้เริ่มเลยนะครับทุกคนครับ
ยืนดูตรงนี้เลย ไม่ต้องขึ้นไป ไม่ต้องขึ้นไปนะ ดูบริเวณแถวนี้ ฮะ ฮะ อะไร
ต้นไม้
เออ อยู่บริเวณต้นไม้ใหญ่เนี่ยนะ
ต้นไม้แจ็ค ต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย เครืออะไรวะ
ฮะ
เครือทหารแจ็ค
เจอแล้วเหรอ
เออ ใส่เสื้อทหาร
ใส่เสื้อทหาร อยู่
กางเกงเนี่ย สีดำ เหมือนทหาร เหมือนกางเกงทหารเลย
อีกล้องผมเป็นไร มันไม่โฟกัส เดี๋ยวก่อนทุกคน ทุกคน กล้องผมมีปัญหาครับ
อะไรวะแจ็ค
อย่าส่องไฟเข้ากล้อง
ดูไป
ลองค่อยๆ ย่องไปดู
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะแจ็ค อย่าเพิ่งขึ้นไปนะ อย่าเพิ่งขึ้นไป เฮ้ย
โอ้ย ตกใจหมดเลย มีต้นไม้ใหญ่เลยนะ
หรือว่าชาวบ้านมาตั้งให้พี่ทหารเขาวะ
อาจจะเป็นไปได้
ดูนะครับทุกคนนะ ผมซูมให้ดูนะครับ
จะเป็นไปได้ เขาอาจจะมาตั้งให้เขา
นะ ตั้งให้พี่ทหารเขาวะ
อาจจะเป็นไปได้ครับ เฮ้ย อะไร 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 อะไร
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรเฮ้ย เฮ้ย
ใครวะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอยู่หลังต้นไม้เว้ยแจ็ค
เฮ้ย ลองเดินเข้าไป เดินเข้าไป เดิน ไอ้โสมเดินเลย เดิน
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอยู่หลังต้นไม้นะครับทุกคนครับ
เฮ้ย ชัดเลยครับทุกคนครับ นี่เลย เออ
อะไรวะ
ไม่รู้อะไรนั่นนะ ผมก็เจอเหมือนกัน เจอเหมือนกัน
เฮ้ย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยว เดินเข้าไปดู เดินเข้าไปดู
เดี๋ยว เหมือนกับมันมองพวกกูเว้ย
ใช่ ใจเย็นๆ เดี๋ยว
คืออะไรนะครับทุกคนครับ
ไม่มีอะไรนะทุกคนนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเห็นแวบเข้ามาในนี้นะครับ ชัดนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเหมือนมีคนยืนมองอยู่ ไอ้โสมหายไปไหนแล้ว มันมีสองที่ ใจเย็นๆ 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 เดี๋ยว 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 อย่าวิ่ง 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 อยู่เฉยๆ
ตรงนู้น
อยู่เฉยๆ ตรงไหน ค่อยๆ เดินไปดู ค่อยๆ เดินไปดู เดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจร่มๆ
ไม่แจ็ค ตรงนี้แหละ
นี่เลย ใช่ตรงนี้เลยเมื่อกี้ผมก็เห็น
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ไอ้ตรงที่มีดินกองๆนั่นน่ะ เห็นเปล่า
ตรงมีดินกองๆนี่แหละ
นี่
ตรงนี้แหละเมื่อกี้นะครับทุกคนครับ
เดี๋ยวพาทุกคนไปดู นี่ตรงนี้เป็นเส้นทางที่เขาสัญจรกันนะครับ ทุกคนครับ นะ ช่วงนี้ก็ หน่อไม้เห็ดเนี่ยเริ่มออกแล้วนะครับ
ตรงนี้เลยเว้ยแจ็คเมื่อกี้เนี่ย เจอตรงนี้มันเต็มเลย
ใช่ผมก็เจอเหมือนกัน แล้วก็ตรงนั้นอีกเนี่ยตรงนั้นอีก เหมือนมันหายไปผมพาทุกคนเนี่ยไปดูแล้วมันไม่มีอะไร
เมื่อกี้เนี่ยสมมาตรงนี้สมก็เห็นแจ็ค สมเดินมานะ สมเห็นตรงนี้แหละ
ใช่แต่ผมแปลกใจมากไอ้ดินกองๆเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ไงนะ คนดูนะ ลักษณะเนี่ยเหมือนมีคนเอามาเทไว้
เออใช่
ดูนะ
เป็นดินล้วนๆเลยนะจะบอกว่าปลวกก็ไม่ใช่นะแจ็ค
ใช่เป็นดิน ไม่ใช่ปลวกก็ไม่ใช่หรือว่าจอมปลวกเนี่ยเริ่มจะเป็นปลวก
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อาจจะเป็นไปได้นะ
อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน
เริ่มจะทำรังให้มันเป็นบวกนะ
เพราะว่าเราต้องคิดในแบบที่เราแบบ
มีเห็ดขึ้นด้วยเห็ดเมานะ
เราต้องคิดแบบในที่แบบเราไม่กลัวเด็ดขาดแก เราต้องคิดว่าเป็นจอมปลวก
อาจจะเป็นไปได้ครับนะ
ตรงนี้ก็เป็นไฟแจ็ค ตรงนี้ก็เป็นดิน
ใช่
อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรแจ็ค
ไอ้โสม
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวิ่งวะ
นั่นแหละนั่นแหละเมื่อกี้ได้ยินครับได้ยิน
อะไรวิ่งแจ็ค อะไรวิ่งนะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ย
ข้างล่างนู่นมีแต่น้ำนะ มีแต่บ่อนะ
มีบ่อมีน้ำมีน้ำ
ไอ้โสมไอ้โสมเดี๋ยวใครวะ
เฮ้ย แจ็ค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 
เดี๋ยว ฮะ
เฮ้ยเขียนว่านั่นนะแจ็ค
เดินเข้าไปด้วย
เดี๋ยวพี่ดูดิ
เดินไปดูเลยจี้เลยไอ้สมจี้เลย จี้ ตามไปเลยผมวิ่งตามไปเลย
ปั๊ม
เดี๋ยวผมต้องจับกล้อง วิ่งไม่ได้วิ่งปุ๊บภาพมันจะเบลอเลยนะครับทุกคนนะ ไปไหน
เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ
ฮะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้แจ๊คเนี่ยตรงนี้
ทุกคนนะ
นี่ตรงนี้นะครับทุกคน
หายไปตรงนี้
ตรงนี้เลยเมื่อกี้มันยืนอยู่ตรงนี้
เหมือนลอยหายไปเลยเหรอ
ตรงนู้นน่ะ
สม ดูฝั่งนี้
วิ่งไป
สมดูฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะดูฝั่งนี้ทุกคนนะ
ดูคนละฝั่งนะครับทุกคนครับ
เอ้ยตรงนี้มันมีแต่กิ่งไม้นะครับ นะ ถ้ามีคนวิ่งมาเนี่ย จะเห็นชัดเลยนะครับ
สงสัยมันไม่ใช่คนแล้วว่ะแจ็ค
น่าจะไม่ใช่คนแล้วแหละทุกคน
ไม่ใช่คนนะครับทุกคนครับใส่ชุดทหาร
นะ เป็นชุดทหารแล้วก็ ใส่กางเกงขาสั้นนะ
กางเกงขาสั้นเหมือนกางเกงอะไรนะ
เห็นชัดนะครับ
เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับทุกคนนะ
อยู่ ถ้ามีอะไรเดินหรือว่าอะไรวิ่งมานะทุกคนตรงนี้มีแต่กิ่งไม้ล้อมไปหมดเลยนะดู นะ กิ่งไม้พวกนี้มันต้องมีเสียงหรือว่าขยับนะครับ
กิ่งไม้
แต่นี่ไม่ใช่เลย
รู้สึก
ไอ้โสมไอ้โสมไอ้โสม
แจ็ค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 
เดี๋ยวค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
อะไร
มันคืออะไรกันแน่
ไกลๆเนี่ยกล้องเนี่ยไม่ค่อยชัดเลยนะครับทุกคนกล้องเบลอมากเลยนะครับ
เฮ้ยยิ่งเดินยิ่งห่างกับเราอะสม ยิ่งเดินยิ่งห่างไปเรื่อยอะ เฮ้ย เดี๋ยวตั้งสติก่อน
กล้องไม่ค่อยชัดแจ็คเลย
อาจจะหลอกล่อให้เราเข้าไปในป่าหรือเปล่า
เฮ้ยไม่แน่เว้ย
ไม่แน่
ไม่แน่เว้ยแจ็คใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งตามแจ็คอย่าเพิ่งตาม อย่าเพิ่งตาม อย่าเพิ่งตาม เดี๋ยวมันอาจจะหลอกล่อให้เราเข้าไป
เฮ้ย
เพราะว่าข้างในมันเป็นป่า
ชัดเจนครับทุกคนนะ คืออะไรกันแน่
ข้างในเนี่ยเป็น ยิ่งเข้าไปยิ่งป่าลึกนะ
ใช่มันเป็นกำลังเข้าไปในป่านะ เป็นป่าชุมชนนะครับทุกคนตรงนี้
ทุกคน เข้าไปเนี่ย ยิ่งเข้าไปยิ่งเป็นป่าลึกนะครับทุกคนนะ
อะไรอะไรอะไรเอ่ย
อะไรวะแจ็ค
ฮะ
อะไรวิ่งผ่านหลังเมื่อกี้วะ หางน้ำ เนี่ย
เหมือนมีอะไรวิ่งผ่านหลัง ชัดเจนครับทุกคนครับ
ชัดแล้วนะครับทุกคน ชัดแล้ว
ผมแปลกใจมาก นะ รอบแรกที่เจอผม เดินกลับมาดูบริเวณรอบๆไม่เจออะไรนะครับ นะ เป็นพื้นที่ ไม่โล่งเกินไป มีต้นไม้ เหมือนแบบนี้ ถ้าเป็นคนหรือว่าอะไรหลบอยู่เนี่ยต้องมองเห็นชัดนะครับ
ใช่นะครับทุกคน
แต่นี่ผมไม่เจอ หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนที่เขาเห็นกัน ฮะ
น่าจะใช่เว้ย เฮ้ยสงสัยเราก็น่าจะโดนเล่นงานแล้วว่ะแจ็ค
อาจเป็นไปได้นะครับทุกคนครับ
เดี๋ยวแจ็คถอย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 มาก่อนถอยมา
ถ้าเจออีกทีจี้เลยนะผม
ดีเลยครับถ้าเจอทีเนี่ยตามจะติดเลย ไม่ใช่มันไวนะ ไว วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยไม่ไกลนะแจ็ควิ่งไปแล้วไม่ทัน
ครับ
หายพึบเลยนะครับทุกคนนะ
นี่มันหลุมอะไรวะสม เนี่ยเป็นหลุมเลย มีทั้งหลุมมีทั้งเนินนะ มันแปลกๆมากเลยเหมือนขุดดินจากตรงนี้ไปไว้ตรงนั้น
เหมือนขุดดินตรงนี้มาไว้ตรงนู้นด้วยนั่นนะจ๊ะ
ที่เราเจอเห็ดเมื่อกี้ตรงไหน
จะเห็นไม่กี้ไหนวะ
ตรงไหน จำไม่ได้แล้วนะ
จำไม่ได้วะแจ็ค
ในป่าเนี่ยมันจะ ไม่เหมือนกลางวันนะมองเห็นได้ดีกว่านะครับ
จำไม่ได้จำไม่ได้เลยนะครับทุกคนว่าเมื่อกี้ผม กับแจงนะเห็นเห็ดตรงไหนวะ เจอเห็ดตรงไหนนะทุกคนนะ รู้สึกว่าจะผิดเพี้ยนมากเลยนะทุกคนนะ
ตอนนี้ก็ มีลมพัดมาแบบอ่อนๆนะทุกคน ทำให้ผมเนี่ยชวนขนลุกมากเลย นะ รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรจ้องมองผมตลอดเวลา
เอาแจ็คเอาเว้ย
ฮะ ผม เดินกลับไปดูทางนู้นอีกรอบ
ไป
อะไร ฮะ อะไร
เมื่อกี้ห่างตาเหมือนจะเห็นอะไรวัด ที่แกบอกว่าตรงเดินกลับไปดู ตรงนั้นอีกที
เออ
หันปุ๊บหันตาเนี่ยมันจะเห็นอะไรพวกแวบ
ห่างตาเหมือนเจออะไรบางอย่าง
เอาเว้ยแจ็คเอาเว้ย เอาแล้วนะทุกคนนะ
อะไร สะดุดอะไร
ไม่รู้แจ็คเหมือนจะเห็นอะไรว่าตลอดเลยเนี่ย
อะไรแวบๆ
ผมเห็นว่าตลอดเลย มันคืออะไรนะ เหมือนผมเห็นอะไรว่าตลอดเลยนะทุกคนนะ อยู่ว่า
ตั้งแต่ที่สมเนี่ยท้าทายไปนะครับนะ ก็เริ่มมีอะไรที่
ผิดปกติมาก
ผิดปกตินะครับทุกคนครับ
ไม่ใช่ผม
ฮะ
เฮ้ยแจ็ค
ฮะ อะไร
เมื่อกี้ทำไมไฟฉายมันสว่าง นิดเดียววะ
มันเป็นที่ไฟฉายไม่เป็นไรนะ
ใช่ไหม
มันเป็นที่ไฟฉายใช่ มันพิสูจน์ได้ครับนะ
มันพิสูจน์ได้นะ
แต่บางอย่างก็พิสูจน์ไม่ได้นะ ถ้าเป็นเสียงเนี่ยกิ่งไม้อาจจะตกลงมาแล้วมีเสียงขึ้นมาก็ได้
อ่า
นะ
ใช่นะครับ
หรือว่าได้ยินเสียงร้องอะไรก็อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้
เขาอะไรวะจ๊ะ เขา
ไม่
มาบอกอะไรวะลางสังหรณ์อะไรบอกวะ
น่าใช่
ไม่ใช้ไปใส่ไฟนะทุกคนนะ ไม่ใช่ไปใส่ไฟ ทำไมวะจ๊ะ
กลับดีกว่า
ไปได้แล้วมั้ย
กลับดีกว่าครับทุกคนครับ
อ่ะกลับไปได้จ้ะ
ก็ที่เขาเจอกันเนี่ยผมกับสมก็ได้เจอไปแล้วนะครับเนี่ย เป็นทหารนะครับวัยกลางคนนะชัดเจนนะครับ นะ โอเคครับทุกคนนะ ในค่ำคืนนี้ผมแล้วก็สมก็ต้องขอตัวลาแล้วนะครับนะ ถ้ามี อะไรที่ ไม่สุภาพแล้วก็วาจาที่ ไม่สุภาพก็ขอโทษ ขออภัยด้วยนะครับนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โชคดีทุกคนครับ
ครับผม สวัสดีครับ